เวลาอารมณ์ร้อนๆเนี่ยอย่าไปทำบุญ นะเวลาอารมณ์ร้อนๆเนี่ยตั้งสติให้ดีเนี่ยโยมคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้ากุฏิ อาตมาก็ชะโงกหน้าไปถามโยม มาทำอะไรละโยม เห็นเขาถือสังฆทานมาถังหนึ่งนะเขาก็มองหน้าอาตมาแล้วก็บอกว่า ผมมาซ่อมมอเตอร์ไซค์มั้ง ก็ถือสังฆทานมาวัดก็มาซ่อมมอเตอร์ไซค์มั้งท่าน แล้วเราก็ถาม แล้วมาทำอะไรละโยมมาถวายสังฆทานท่าน แล้วจะถวายตอนนี้เลยไหมโยม ถวายตอนนี้ไม่ได้ถวายไปก็ไม่ได้บุญกำลังเดือดโมโห ท่านคอยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมอารมณ์เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวถวายไปตอนนี้ก็ไม่ได้บุญหรอกท่าน เขาบอกว่าตอนเนี้ยกำลังโกรธกำลังโมโห ถวายไปทำบุญไปตอนนี้มันก็ไม่ได้บุญมากหรอกท่านคอยแป๊บหนึ่งคอยให้ผมใจเย็นก่อน อาตมาก็มานั่งในกุฏิแล้วนั่งนึกนะใช่สิถ้าโยมถวายตอนนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนจะทำบุญแล้วจะได้บุญมาก จะต้องไม่ประกอบด้วยนิวรณ์ห้าหนึ่ง กามฉันทะความพอใจในกามเนี่ยต้องไม่มีถ้าหากว่า โยมสังเกตไหม คนโบราณบอกไว้ดีนะว่าไปทำบุญเนี่ยใส่ชุดขาวๆอย่าไปใส่แหวนใส่สร้อยใส่เสื้อผ้าสีสดๆเพราะมันจะทำให้คนเขามีกาม พอคนข้างๆนั่งสวดมนต์อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาแหมสุดสวยจังเลยเนาะ พุทธังโอ้แหวนโอ้แหวนสร้อยโอ้ อยากได้จังเลยอยากได้จังเลยสวยจังเลยอยากได้จังเลย ทำให้เขามีกามมาฉันทะพอใจในกามหรือว่าเรากำลังสวดมนต์ไปเองแต่เราก็มีความพอใจในกามสวดไปก็มองแหวนตัวเองอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สวดมนต์ไปก็โชว์ความร่ำรวยโชว์แหวนโชว์สร้อย ทำให้ตัวเองก็มีกามมาฉันทะพอใจในกามทางตาแหวนฉันสวยไหมนะเสียงฉันเพราะไหม มีกามแบบนี้โยมถวายทานบุญได้ไม่เยอะ นะ แล้วก็ทำให้คนอื่นมีกามด้วย งั้นเขาจึงบอกไปทำบุญเนี่ยใส่ชุดขาวๆแล้วก็ไม่ต้องแต่งตัวเยอะอย่าแต่งตัวจัดมันทำให้คนเนี่ยมีกามมาฉันทะได้ หรือว่าพระเนี่ย กำลังสวดมนต์แล้วไปทำให้พระมีกามมาฉันทะ โยมแต่งตัวกันแบบใส่เสื้อเปิดคอกว้างๆแบบเนี้ยแล้วกราบพระแต่ละทีเนี่ยโอ้โหโยม สงสารพระบางเถอะไม่ใช่พระอิฐพระปูน แล้วก็ยังหนุ่มๆแน่นๆเนี่ย อายุยังเพิ่งจะ25ปีนี้ ไม่ใช่45 นะแล้วโยมใส่เสื้อคอคว้างมาแล้วก็กราบแต่ละทีแล้วโยมเอ้ยนึกว่าเทือกเขาตะนาวศรีเถอะ มันก็ทำให้พระหวั่นไหว พระก็มีกามฉันทะ พอใจในความสวยที่โยมแต่งตัวมาแบบงามจัดจ้าน พระก็สวดมนต์ไม่มีสมาธิ โยมก็ทำบุญแบบไม่มีสมาธิทั้งผู้รับผู้ให้ทายกคือผู้ให้ปฏิคาหกคือผู้รับ นะมีกามฉันทะทั้งคู่โยมคิดว่าบุญครั้งนี้จะปริมาณมากหรือน้อย น้อย นะ